อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ ครูนะคะก็จะมาสอนวิธีการสร้างอัลบั้มงานเป็นของตัวเองนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยสร้างอัลบั้มงานของตัวเองเลยนะคะ วิธีการทำง่ายมากๆเลยค่ะ เราก็เข้าไปในกลุ่มวิชาของตัวเองก่อน ไม่ว่าจะวิชาอะไรก็แล้วแต่วิชาสังคม วิชาศิลปะ วิชา ดนตรี วิชาสุขศึกษา วิชาอังกฤษ วิชาอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเอ่อที่คุณครูนะคะใช้วิธีการเอ่อสอนผ่านไลน์กลุ่มนะ วิธีการสร้างอัลบั้มค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เมื่อนักเรียนอยู่เข้ามาเข้ามาในกลุ่มแล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนกดไปที่ขีดสามขีดด้านบน ขวามือของนักเรียนนะคะ รู้จักข้างซ้ายหรือข้างขวาไหมคะ ข้างขวานะคะ เนี่ยนะคะ อยู่ตรงเอ่ออยู่ตรงข้างๆรูปโทรศัพท์เนี่ยนะคะ กดไปเลยค่ะ ปุ๊บ อ่ะ พอกดเข้ามานะคะ วิธีการสร้างอัลบั้ม เราก็ต้องไปที่คำว่า อัลบั้มนะคะ เมื่อมาที่อัลบั้มแล้วสำหรับคนที่ยังไม่เคยสร้างเลยนะ นักเรียนมองไปที่ด้านล่าง ด้านล่างสุด ขวามือ นะคะ จะมีเครื่องหมายกลมๆนะคะ กลมๆ แล้วก็มีตัวบวก เครื่องหมายบวกนะคะ ให้นักเรียนกดเข้าไป ปุ๊บ อ่า พอกดเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ ก็จะ เลือกงานของนักเรียนนะคะอ่าสมมุติว่า ครู อ่าสมมุติว่าอันนี้เป็นใบงานของครูแล้วกันนะคะ เมื่อเลือกรูปภาพที่เราจะส่งงานแล้ว เราก็ ทำไมคะคำว่าไปต่อค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเลย ยังไม่เคยสร้างอัลบั้มนะคะ ให้นักเรียน พิมพ์ชื่อตนเองเข้าไป สมมติเด็กชาย อืม ต้นน้ำ นามสกุล ฟ้าใส เสร็จแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เลขที่ของนักเรียนนะคะ ใส่เข้าไป สมมุติว่าเป็นเลขที่ สิบ สองอ่ะ เลขที่สิบสอง เสร็จแล้วกดไปเลยค่ะ สร้างอัลบั้ม นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็จะได้ อัลบั้มที่เป็นอัลบั้มใหม่ของนักเรียน เสร็จแล้วเมื่ออ่ะ ถ้า คนที่มีอยู่แล้วจะทำยังไง เวลาส่งงานนักเรียนไม่ต้องสร้างอัลบั้มใหม่ ให้นักเรียนไปหาอัลบั้มที่เป็นชื่อของตนเองในการส่งงานนะคะอ่ะสมมุตินักเรียนชื่อสายบุญอ่าเด็กหญิงสายบุญ กดเข้าไปที่อัลบั้มของตัวเอง แล้วก็กดตัวบวกเหมือนเดิม แล้วก็เลือกงานของตัวเองอ่าสมมุติอ่านี่งานเดิมเลย ไข่สองใบเนี่ยนะคะ ส่งไป เสร็จแล้วต้องอะไรไหม ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น กดคำว่าเพิ่มด้านบนนะคะ ที่เป็นเนี่ยตัวเขียวๆเนี่ยคำว่าเพิ่มสระเอ่อสระเอพอพานสระอีไม่เอกมอม้าเนี่ยครูก็สะกดผิดนะคะ <laughs> อ่ะเนี่ยมุมบนขวามือนะคะนักเรียนก็กดเข้าไปเลยนะคะ เสร็จแล้วงานของนักเรียนก็จะเข้ามาโดยปริยายนะคะ โดยที่นักเรียนไม่ต้องทำอะไรเลย อันนี้นะคะเป็นวิธีการสร้างอัลบั้มนะคะ แล้วก็บวกกับการส่งงานด้วยนะคะ ว่าวิธีการส่งงานเป็นอย่างไรนะคะอ่ะเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยอ่ะมีใครไม่เข้าใจไหมคะ คงไม่มีนะคะสำหรับวันนี้การส่งงานก็จบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย